ตึก ตึก ตึก
เมื่อย
ตึก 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 ขึ้นถ้ำพระอีกแล้ว ขึ้นถ้ำช้างแล้วมาขึ้นถ้ำพระ ขึ้นถ้ำพระ ถ้ำช้างแล้วก็ถ้ำพระจ้า สูง สูงอยู่เด้อ พักแป๊บหนึ่ง ว้าว โอ้ เนี่ยลงไปให้นอนป่า น้ำใสมาก นู่น ภูเขา ภูผา ธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์ พัดเมื่อย ถึงแล้ว ถึงแล้ว ขึ้นสั้นเนี่ย ขึ้นสั้น เซาเมื่อยขึ้น เซาเมื่อยขึ้นเด้อยาย ขึ้นมาพักแล้วก็เซาเมื่อย เนี่ย มันจะมีที่พักให้นั่งชิลๆ หายใจ นี่ น้ำใสเขียวมรกต ขึ้นลูก ขึ้น ขึ้น ตัวนั้นก็เป็นหนอง ຢ້ານໄດ໋ລູກ ຢ້ານ ຢ້ານ ສູງ ສູງ. ຂໍຖ່າຍເດີ ຖ່າຍໄປຂ້າງນອກ ເກືອບເບິດສຸດແລ້ວ. ຂະໜາດຂໍຖ່າຍແຕ່ຂ້າງນອກເນຍ ດຽວຊູມໃຫ້ເບິ່ງເດີ ຂໍອະນຸຍາດແປັບໜຶ່ງນະໜຶ່ງ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຮູບຂ້າງໃນ.
ເອີຍ.